เฮ้ยส่งมาไหมติ๊กเกอร์ประวานอ่ะแน่จริงก็ส่งมาอีกดินี่เราเป็นแบบนี้เออ
โอเคต้องเป็นด้วยปะ
เออขอบใจมากอืม
ขอบใจมาก
เออเฮ้ยฉันเมื่อกี้อยู่ได้อ่า universe I ได้ปาโลมาเฮ้ยขอบใจมากส่งมาไหมก็ไม่รู้สติ๊กเกอร์เออส่งมาอีกดิเออเออเอาเป็นว่านี่สองเปอร์เซ็นต์แล้วเออ
มันเป็นแล้วทุกคน
หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก่อนจะหมดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เออขอบใจมากประวานเออกามิน
Right.
now one percent happy happy good night today
Oh my God. Okay, okay, okay. Thank you.
ขอบใจผมขอบขอบใจทุกคนก่อนเพื่อนๆทุกคนน่ารักมากผมขอบคุณเพื่อนๆจริงๆที่วันนี้อยู่ดูด้วยกันทรมานอยู่ฟังฟังผมร้องเพลงหลายชั่วโมงดีใจมากที่วันนี้ได้ร้องเออขอให้ทุกคนมีความสุขเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตไปไหนก็มีแต่ความสุขเธอเรารีบบอกให้ทุกคนมีความสุข
Bye bye.
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับอ่ะ
เออ
มีความสุขโอ้ชาลี Thank you. Bye bye. อ่ะชาลี better please. 네. Bye.